รกรก รกไปหมดเลย ก็สวัสดีนะฮะยามเช้ากับช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับ แม็กฟอร์ด4ประตู ยางมันน่าจะมีปัญหาหรือว่าไม่ได้ถ่วงก็ไม่รู้เนาะ เพราะว่าวิ่งประมาณ 90 ขึ้น100เนี่ย พอ100หนึ่งเนี่ยสั่นนะครับ เต้นตึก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  เต้นเลย ไม่รู้ล้อไหน ก็เดี๋ยวจะเอาล้อเนี่ยออกไปให้เขาดูใหม่นะครับ ว่ามันมีปัญหาที่ยางหรือว่า เป็นที่ว่าถ่วงนะครับ เพราะว่าแม็กมันเป็นแม็กเดิม แต่เดี๋ยวก่อนเอาไปจะมานั่งล้างก่อน เพราะว่าข้างในมัน เหมือนไม่ได้ถ่วงนะ ไอ้พวกประเภทล้อหลังเนี่ยเขาจะไม่ถ่วงเห็นนะอันนี้หลังขวา อันนี้เขาไม่ได้ถ่วงนะครับ เนี่ยอันนี้ยังเป็นตะกั่วเก่าอยู่เลย ก็เดี๋ยวจะล้างข้างในเพราะว่ามันเป็นรถใต้นะ รถประจวบ ก็มันก็มีดินแดงนะครับ ประมาณนี้ครับ รถใช้งานล้อเดิมๆ ขอบ14กับยางราคาถูกนะครับ1,000 กว่าบาท มันก็ประมาณนี้แหละ ยางราคา 1,500 อย่างเงี้ย จะให้มา ดี ทุกเส้นมันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้นะ มันก็ต้องตามสภาพ แต่ เดี๋ยวไปดูว่ามันเป็นยังไง ถ้ามันเป็นกับยางก็ไม่รู้ว่าจะได้เปลี่ยนใหม่หรือเปล่านะ เพราะว่าใส่ยังไม่ได้เท่าไหร่เลย ไม่กี่อาทิตย์เลย ไม่ค่อยได้วิ่งด้วยนะครับ เสร็จละ แต่ไม่มีปัญหานะครับ ร้านยางรู้จักกัน ก็ เอายาง เอาล้อ ก็เอาล้อของ รถตู้นู่นนะครับ ขึ้นหิ้งแล้ว รถตู้นี่ขึ้นหิ้งแล้วนะครับ แขวนแล้วครับ ลิฟต์ตัวนั้นก็เอาไปเลย ไม่ต้องใช้ ใช้มันลิฟต์ตัวเดียวเนี่ยแหละ เพราะว่า งานขึ้นลิฟต์เดี๋ยวนี้มันก็ <coughs> มีไม่เท่าไหร่หรอกครับ แต่งานมันก็มีทุกวันนะ ก็ขึ้นไม่แรงนะครับ บางคันก็ขึ้นไม่แรงเอา ก็งานก็จะมีอยู่เรื่อยๆ ไอ้คันนู่นติดพวงมาลัย power อีซูมังกรก็อยู่นู่นนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มาเอารถ แล้วก็ <coughs> งานคันนี้ครับ ฟอร์ด 1 คันนะครับ เก็บงานเรื่องระบบไฟ ส่วนคันนี้ก็อีกคันหนึ่ง <coughs> รถเครื่องเสียง รถเครื่องเสียง <coughs> ไฟรั่วนะครับ คันนี้ก็แค่ได้ชาร์จลูกเดียวนะ ได้ชาร์จเพิ่มลูกเดียวนะครับ 140 แอมป์แต่แบต 5 ลูก อันนี้ไม่ใช่ของมันนะ อันนี้ผมเอาถอดออกมาไว้สตาร์ทรถ แล้วก็ถอด ที่มันพ่วงออกมา พ่วงกับลูกนี้เอาออกนะ แบตมันก็ยังหมดอยู่ เพราะว่าน่าจะ น่าจะรั่วจากอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์เครื่องเสียง นี่ข้างหลังอีก3ลูก <laughs> ข้างหลังอีก3ลูกนู่น แบตของเฮียเปียเฮียเปีย บอกดำนะครับ กระบะคันนี้ก็มาทำอยู่นี่ค่อนข้างบ่อยนะ เพราะว่า เวลาออกงานทีก็จะมาเช็คทีนึงนะครับนี่ KT 8ริ้ว ร้านเครื่องเสียง ก็เดี๋ยวจะดูว่ามันรั่วอะไรนะครับ มันต้องค่อยๆเช็ค เดี๋ยวมันต้องเอาสายที่ เข้าเครื่องเสียงออกนะ แล้ว ถ้ามันไม่รั่วก็คือต้องหาว่า อุปกรณ์ตัวไหนของชุดเครื่องเสียงเนี่ยมันรั่วนะครับ เมื่อวานเปลี่ยนไดชาร์จแล้วนะครับ เมื่อวานปกติไดชาร์จไอ้พวกนี้มันจะชาร์จ 13.7.8 นะ มันเหลือแค่ 12 กว่าเอง เวลารอบเดินเบา ตอนนี้ผมเปลี่ยนไดชาร์จใหม่นะเป็น ลูกใหญ่ขึ้นนะครับ พวกไดชาร์จรถตู้วีโก้ไอ้ไดชาร์จรถตู้คอมพิวเตอร์นะครับ100 กว่าแอมป์ ตอนนี้มันก็ลอยชาร์จอยู่ที่ 14.1.2 นะครับ แต่เวลาเราถอดขั้วแบตออกแล้ว เอ้ยถอดดับเครื่องแล้วอะไรแล้วทิ้งไว้เนี่ย เช้ามาก็แบตหมดเหมือนเดิม นะครับ มันไม่ได้รั่วที่แบตนะ มันรั่วที่อุปกรณ์ เดี๋ยว ต้องเอาไอ้เส้นนั้นออกนะครับ เอาเส้นที่เข้าเครื่องเสียงเนี่ยอยู่นี่นะครับนี่ มันจะมีอยู่เนี่ยเส้นหนึ่งเส้นใหญ่เลยครับนู่น เขาก็ต่อเขากันเองนะครับ มันก็ดูแบบว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่คันนี้ก็เห็นก็ออกงานหลายงานแล้วนะ ออกงานแห่หลายงานแล้ว งานอดิเรก <laughs> งานหลักรถรั้วรถคอก มันก็เข้าดีนี่หว่า เออเว้ยทรงมันพอดีเว้ยออฟเซ็ตออฟมันพอดีเลย <laughs> ไม่ล้นนะครับนี่พอดีเลย นะ เดี๋ยวก็ยึดซะเลย ก็ ประมาณนี้ครับ วันวัน วันวันก็ทำแต่งานนะครับ มีงานทุกวันนะครับ ก็มีรถเข้ามาเรื่อยๆนะครับ รถแถวนี้ก็เยอะอยู่นะ รถลูกค้าประจำผมก็หลายคนอยู่ คลิปบางคลิปทำไปก็แบ่งปันกันนะครับ แบ่งปันความรู้ เป็นอีกแนวทางนะครับ ไม่ใช่ว่าทำคลิปแล้วแบบว่า มันต้องดีนะครับ มันต้อง คือ ทำคลิปแล้วไม่ใช่ว่าของผมมันจะ เป๊ะๆทุกอย่างนะ มันก็ไม่ใช่แล้วครับ มันก็เป็นแนวทางแนวทางหนึ่งนะครับ นู่น รถ ติดตั้ง โอ้ฝนก็ตก ตกตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยยังไม่หยุดเลย หยุมหยุมยิ้มยิ้ม นี่ คันนี้ติดแอร์เพิ่มด้วย ใส่พวงมาลัย power รถนี่สภาพอู่ก็จะประมาณนี้รกๆหน่อยนะ นู่นนะครับ ไอ้จิงจกนี่มันไม่ไปไหนวะเฮ้ย นี่ทำติดตั้งแอร์ติดตั้งพวงมาลัย power แล้วนะ เดี๋ยวให้ดู ก็ตามงบลูกค้านะ ลูกค้าเขาซื้อของให้ ผมก็ไปย้ำสายมาเองนะครับ นู่น ยึดเรียบร้อยนะ สายพาน แล้วก็เดินระบบรีเลย์ใหม่นะครับ รีเลย์ของระบบพวกไฟ ระบบแอร์นะ ถ้าไม่เดินชุดรีเลย์นะครับ มันจะ พัดลมมันไม่แรง รถซื้อแกงก็ตากฝนอยู่นี่นะครับ ไม่มีที่จะจอดแล้ว รถตู้แขวนนะครับ ขึ้นอยู่งั้นแหละ ไม่ต้องลง <laughs> ยืมล้อก่อน เดี๋ยวต้องเอา <coughs> เดี๋ยวล้างล้อที่มันติดรถเดิม ล้างด้านในเสร็จแล้วก็จะเอาไปให้เขาตรวจเช็คใหม่นะครับ แล้วก็ให้เขาถ่วงใหม่ อันนี้เดี๋ยวยืมใช้ก่อน เป็นไงครับ พอได้ไหม พอได้ไหมพี่น้อง ยืมมาใส่นี่หล่อจริงๆเลย <laughs> หรือมาใส่นี่มันหล่อจริงๆเลย ไอ้นี่มัน พอเอายางเนี่ยนะ พอผมข้องใจเนี่ย ผมเอาล้ออันนี้ใส่ ไอ้ล้อเดิมอยู่ในบ้านใช่ไหมนู่นอะ อยู่ในบ้าน มันเต้นไง ยางล้อมันเต้นล้อหน้าเนี่ย ตึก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  เอาอันนี้มาใส่นะครับ โอ้ วิ่งนิ่มเลย แต่นี่ยางมันแพงไง นะครับ ตัวนี้เกือบ 3,000 นะ ดันลอปนะครับ เส้นหนึ่งเกือบ 3,000 เลย นะครับ ส่วนไอ้นู่น 1,400 1,500 นะครับ อย่างว่าครับ ราคามันต่างกันเยอะ แล้วก็คุณภาพยางนะครับ แต่จริงๆ <coughs> ผมไม่อยากไปใส่ครับ ของราคาประมาณนั้น แต่ทีนี้มันเป็นขอบ 14 อ่ะ ขอบ 14 แล้วมันก็หาเลือกซื้อยี่ห้อนี้ยากมากเลยนะ ไอ้ตัว 677 Leo 677 มันแข็งนะครับ มันเป็นพวกยางรถบรรทุกแต่มันก็คุ้มนะใช้ แต่เวลาวิ่งนะมันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ ก็เลย เพราะว่าโอกาสได้เปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรมันก็มีก็เลยต้องเอายาง เกรดคุณภาพแบบนั้นใส่ไปก่อนนะครับ คุณภาพตามราคา <laughs> นะครับ อันนี้เครื่องก็จะประมาณนี้นะ ก็ขับดีอยู่นะ ขับดีอยู่ นี่ผมถอดสายนี้ออกนะครับ เนี่ยสาย EGR ผมถอดออกนะครับ ไม่ให้มันหมุนเวียน ไม่ให้ไอเสียมันเข้ามาหมุนเวียนนะครับ ยกเลิก EGR <laughs> ไง มี EGR เราก็ยกเลิกได้นะ ยกเลิกแบบไม่ต้องจูน <laughs> แค่ดึงสายเฉย <laughs> นะครับ ก็ เดี๋ยวจะไปหาข้าวกินดีกว่า ลุงเขียวก็จอดอยู่นู่นตากฝนนะครับ เดี๋ยวทำรถอะไรเสร็จเดี๋ยวจะเคลียร์ที่จอดรถใหม่เดี๋ยวทำให้มันเป็นร่มเป็นอะไรนะ ปกติ คันเขียวก็จะจอดอยู่ใต้นี้นะครับเนี่ยใต้หลังคานะครับ ใต้หลังคาวันนี้มีรถเครื่องเสียงก็เลยต้องเอาไปจอดไว้ตรงนู้น คันนี้ก็มีนะ คันนี้ก็ตากฝนก็มีเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มี ไม่ใช่ว่าอยู่แต่ในบ้านนะ ตากฝนครับ บางทีก็โน่นคันรถตู้ก็ตากฝนเหมือนกันนะบางทีรถลูกค้าเต็มบ้านเงี้ยก็ต้องไปจอดเรียงกันหมดเลยตรงนู้นนะครับ ไปจอดเรียงกันอยู่นู่น ฝนตกก็เปียกฝนเหมือนเดิมนะไม่มีโรงรถ เนี่ย เวลาซื้อรถมันต้องมีโรงรถด้วย รถจะได้ใช้อยู่กับเราได้นานๆ มาซื้อกับข้าวดีกว่า แท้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  ผมนี่เรื่องงานนะ เรื่องงานนี่ ผมจะแบบเพลินมากเลยเรื่องการทำงานเนี่ยไม่ค่อยเครียดซีเรียสสักเท่าไหร่นะ ผมจะซีเรียสเครียดกับเรื่องหิวข้าวเนี่ย <laughs> เพราะเรื่องงานนี่เราทำมาทั้งชีวิตละ10 กว่าปี ถ้ารวมเด็กๆด้วยก็ประมาณ30 กว่าปี <laughs> หรือรถตั้งแต่เด็ก คันนี้ได้มาก็ ดีอยู่นะ เงียบอยู่ ขี่เพลินแหละ วิ่ง 180,000 กิโล ผมไม่ค่อยเน้นเรื่องรถหรอกนะครับ ผมเน้นเรื่องว่า ให้มันคุ้มราคาแล้ว คือมันได้ราคาแล้ว มันทำไม่เยอะนะครับ มาคืนสภาพไม่เยอะ แล้วก็ใช้งานได้นาน รูปทรงไม่ขี้เหร่นะครับ ก็ ผมไม่ค่อยยึดติดแล้วครับ เอาที่เราแบบอยู่สบายเราตัวเราดีกว่านะครับ แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ ไม่ต้องไป เปรียบเทียบ ความมั่งมีอะไรกับใครนะครับ คนที่เขาทำงานเขารวยนะครับ ถ้าเขามองในแง่มุมของคนทำงานเหมือนกันเนี่ยเขาก็ ถือว่าเราเนี่ยก็โอเคกับการงานแล้วนะครับ การมีเงินเยอะ ผมคนเห็นคนที่เขามีตังค์รวยๆที่เขาเป็นลูกค้าผมเนี่ยนะเขาก็บ่น <laughs> มีเงินเยอะก็เท่านั้นแหละ ไม่รู้จะใช้อะไร <laughs> มีแต่ลูกอะไรใช้เราไม่ได้ใช้เลยเลยทำให้มันใช้อย่างเดียวก็ดีนะครับ มีลูกไว้ให้ใช้เงิน <laughs> เราความต้องการไม่เหมือนกันนะครับ ความพอเพียงก็ไม่เหมือนกันนะมันไปขีดเส้นกันไม่ได้ ไปขีดเส้นไปกฎเกณฑ์กันไม่ได้เนาะ อย่างว่านะครับ คนเรา อาชีพการงานสมอง การกระตือรือร้นการขวนขวายหา สิ่งที่ดีที่สุดของชีวิตนะครับ บางคนเขาก็ขวนขวายสิ่งที่ดีที่สุดของชีวิตด้วยการ ล่อนเล่พเนจร ถุงใบหนึ่งเดินไปเดินมา หาข้าวกินข้างทาง ตามขยะตามอะไรก็ว่าไป ก็ อย่างว่านะครับ <laughs> มันกำหนดกันไม่ได้นะโอ้ เนี่ยแม่งขนาด ขับ ช้าๆนะยังรู้เลยว่าความแตกต่างของยางนะ มันคนละเรื่องนะไอ้นู่นมันจะสั่นๆนะ มันเหมือนมันเป็นกันทุกล้อเลยนะ ครับแต่นี่โอ้นั่งขี่เพลินสบาย ทีแรกไอ้ยางชุดนั้นนะผมก็ เฮ้ยไมโครเล็กไมโครเล็กไมโครน้อยโอ้ แจ๋วอ่ะไปขโมยขับดีกว่า <laughs> เนี่ยผมก็ประมาณนี้แหละฮะก็เลยเปื่อยนะครับพร่ำไปเรื่อยคุยนู่นนี่นั่นไปสัพเพเหระ ตามภาษา ผู้สูงวัย <laughs> เนี่ยครับ แดดไม่ออกเลยหลายวันแล้วจะไปหาอะไรกินดีวะนี่ข้าวมันไก่นี่ไหมผมว่ายังไม่เสร็จหรอกข้าวมันไก่เช้าเกินไป เฮ้ยเสร็จแล้วนี่ว่า ข้าวมันไก่ดีกว่า ยอมข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ เออ จอดนี่นะ อันนี้บ้านญาติๆกันเนี่ยครับจอดได้จอดตรงไหนก็ได้ จอดรูไหนก็ได้ เรามันเจ้าถิ่น ไก่ปลอมครับไก่ปลอม อันนี้ไก่หลอกอันนี้ไก่จริงอยู่นี่นี่ <laughs> ดังนั้นผมโวยวายเลยนี่ไก่เหลือ2 ตัวบอกว่าไก่หมดแล้ว
เอาอีกแล้ว
<laughs>
ว่าไปให้เจ้า
หนึ่งนาย ข้าวมันไก่ ขายก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ เท่าไหร่พี่
50
นู่นด้วยนะกาแฟ
50 60 77โอ้ย ใช่ปะล่ะ
ได้แล้ว วันนี้เป็นวันแรกที่ผมได้กินข้าวมันไก่ตอนเช้า เพราะมาทีไรมันไม่เคยเสร็จสักที <laughs> ไปแล้ว
โอเค
ชุบพับ ได้แล้วครับ ข้าวมันไก่แต่เช้าเลย วับ เอาเปิดปิดแอร์ก่อนนี่ ติดง่าย ติดง่ายแล้ว หนูจะออกยังไง หนูก็ต้องถอยออกโอเค ถึงบ้านแล้วนะครับ กินข้าวก่อนนะฮะ ก็ขอให้มีความสุขกับการทำงานนะครับ ใครเลิกงานมากลับบ้านมาไงหลับฝันดีนะฮะก็รถดินรถแมคโครก็อาจจะลำบากนะเนาะช่วงนี้ก็วิ่งงานไม่ได้นะครับ วิ่งงานไม่ได้ฝนตกแถวบ้านผมนี่ก็หยุดกันนะครับ พอฝนตกบ่อดินปิดนะบ่อดินก็จะปิดเปิดยากเพราะหน้าฝนงี้ด้วยเข้าพรรษานะครับ ขอบคุณมากนะสำหรับการรับชมนะครับ ช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะฮะ 0929712788 นะครับ โทรมาปรึกษาคุยกันเรื่องรถได้นะครับคอมเมนต์มาผมไม่ค่อยตอบนะครับ เพราะว่ามันพิมพ์แล้วก็สายตามันไม่ค่อยดีนะครับ เครื่องโทรศัพท์ก็ใช้หนังยางมัดอยู่ตอนนี้นะครับ พิมพ์ยากนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับผม เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนสวัสดีครับ